อย่าง ธีราทรเขาก็ประกาศมาชัดเจนแล้วว่าอาเซียนคัพคราวนี้เขาไม่เล่นแน่นอนอ่ะสำหรับเจยังไงมองยังไง
จริงๆโหถ้าพูดตรงๆผมก็ได้แชมป์มา3แชมป์แล้วครับ
อ่า
กับอาเซียนคัพ
อืม
คือจริงๆแล้วเราก็จริงๆต้องขอบคุณเวทีนี้แหละที่ทำให้ เด็กในวันอย่างผมได้เติบโตมาใน ชุดพิโก้เนาะจริงๆก่อนอันนี้ผมเล่น4ครั้งแต่ได้แชมป์3ครั้งผมเล่นชุดวินฟีดด้วยครับที่ เราแพ้สิงคโปร์นัดชิง ที่เราไปเยือนเขาแล้วกลับมาแพ้ที่สนามศุภปี 2012 แล้วผมก็มาเล่นอีกทีปี 2014 และเราไม่เคยได้แชมป์มา 12 ปีนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ก็ พี่โก้เอา generation ใหม่เล่น เชื่อมต่อจากที่ผมไปเล่นเอเชียนเกม
อ่า
เพราะเอเชียนเกมแข่งเหมือนกลางปีมั้งแล้วก็มาแข่งปลายปี ซูซูกิครับจนมาวันนี้มันก็เล่นมาทั้งหมด4ครั้งแล้วแล้วเราประสบความสำเร็จกับรายการนี้มาอะไรเงี้ย แล้วก็ ผมว่ามันก็ถึงเวลาที่ เด็กๆควรที่จะได้โชว์เวทีนี้แล้วอ่ะมันเป็นเวทีที่พวกเขาต้องเล่น เพื่อให้เขาได้มีเวทีเล่นเพื่อให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาจะขึ้นมาได้ไหม คือผมไม่รู้ผมไม่มีอะไรจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วอะ
หมายความว่าคุณจะไม่เล่น
ผมว่าผมเล่นไม่ไหวดีกว่า
อ่า
<laughs> ใช้คำว่าเล่นไม่ไหวดีกว่า
ในครั้งนี้นะ
คือจะพูดไงอะคือ พูดว่าไม่อยากเล่นมันไม่ได้อยู่แล้วอะ
อืม
แต่พูดว่า ผมรู้สึกว่าฟุตบอลในแต่ละปีปีหนึ่งตอนนี้ยิ่งปีนี้คือเกือบจะ70นัดอะ
อ่า
เกือบจะ70นัด
อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่าแบบ เรามีทรัพยากรฟุตบอลมีแค่นี้จริงๆเหรอ
อืมอืมอืม
นึกออกไหมครับ
อ่า
จริงๆเรามีค่อนข้างเยอะแล้วก็มีโอกาสให้กับน้องๆค่อนข้างเยอะ คือมันถึงเวลาที่จะ support เขาอะแต่สุดท้ายแล้วคนไทย ยอมรับไม่ได้ถ้าพวกเราไม่ได้แชมป์ถูกไหมครับ
อ่า อ่าฮะ แต่ว่าถามใจคุณคุณก็คงจะเปิดโอกาสให้น้องๆมากกว่าใช่ไหม
ใช่ แต่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วพี่ปู
อ่า
ก่อนที่จะเปิดซีซั่นแล้วอะที่มีคนมาสัมภาษณ์
อ่า
ในฮอลบีจีเนาะผมก็บอกว่า คือเปิดโอกาสให้รุ่นน้องเล่นให้พวกเขาได้มีเวทีเล่นแต่ คนไทยอะจะยอมรับในสิ่งที่พวกเขาอะ ในอนาคตจะทำได้หรือไม่ได้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะประสบความสำเร็จได้แชมป์ หรือมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จไอตอนได้แชมป์มันไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนถ้าไม่ได้แชมป์อ่ะ คุณก็อย่าไปว่าสมาคมอย่าไปว่าโค้ชอย่าไปว่านักฟุตบอล ไม่งั้นคุณจะให้เขาเล่นเวทีไหนอ่ะ
อ่าอ่าฮะก็ต้องใช้ตัวเดิมๆเล่น
ใช่ครับ
ซึ่งตัวเดิมๆเนี่ยมันก็ผ่านความสำเร็จมาหมดแล้วอย่างเจเนี่ยผ่านมา4ครั้งแล้วไม่มีต้องพิสูจน์ละแล้วก็เกมในปีนี้มันก็หนักด้วยนะครับแต่ว่าภาพจำกับเอเวฟมันยังงดงามนะ
ครับ งดงามเสมอครับ
นึกถึงเมื่อปีที่เราไปได้แชมป์ที่มาเลเซียแล้วชนาธิปยิงประตูปิดท้ายกระชากกระชากไปแล้วก็กดด้วยซ้ายนะครับเป็นประตูที่ทำให้เรามี
ครับ
away goal ที่มันดีพอแล้วกลับมาเนี่ยโอ้โหการฉลองแบบนั้นเกิดมาไม่เคยเห็นและคิดว่าจะเห็นอีกไหมเจที่เราอยู่บนรถบัสด้วยกันแล้ว
ได้เปรียบ
นั่งตั้งแต่ยืนตั้งแต่ดอนเมืองคนแน่นไปถึงสยามไปถึงสนามศุภ
ดอนเมืองไปถึง สนามศุภ เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าพูดตรงนี้เลยถ้าเราไม่ได้ไปบอลโลกหรือว่า ได้แชมป์เอเชียนคัพหรืออะไรเงี้ย มันยากมากแล้วครับ
อืม
กับการที่จะให้คนไทยทุกคนมายอมรถติดที่ดอนเมือง ก็วันนั้นรถติดไม่มีใครด่าเลยมีแต่คนยินดีร่วมยินดี
ใช่ คนลงมาเต็มถนนไปหมดเลยอ่าฮะ
ใช่คือเป็นภาพแล้วก็ยัง จนวันที่ผมตายผมก็ยังสามารถพูดกับเด็กๆได้ต่อว่าภาพเหล่านี้มันคือแบบภาพแห่งความจริง
อืม
คือมันคงเป็นความรู้สึกที่ยังจดจำณวันนั้นคือมัน รู้สึก โคตรมีความสุขเลย วันนั้นที่ทำให้คนไทยทุกคนแบบ ร่วมยินดีมีความสุขไปกับพวกเราได้